วงการโฆษณาเป็นวงการที่มีการแข่งขันกันอย่างมาก ทั้งจากไอเดียที่เหล่าคนครีเอทีฟคิดออกมาไม่ขาดสาย เม็ดเงินที่ลงทุนอย่างมหาศาล และในเมื่อก้อนเค้กชิ้นนี้มีขนาดใหญ่มาก เอเจนซี่ที่ก่อตั้งโดยคนไทยก็ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้นำเสนอเอกลักษณ์ของคนโฆษณาสายพันธุ์ไทยกันไปแล้ว วันนี้สะดือไอเดียขอนำเสนอมุมมองที่ยักษ์ใหญ่จะต้องปรับตัว เพื่อให้เข้ากับกลไกการตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ก่อนจะไปฟังบทสรุปนั้น เราขอพาคุณย้อนกลับไปชมจุดเริ่มต้นกันก่อนดีกว่า
ในการให้บริการ ตั้งแต่การวางกลยุทธ์ ตั้งแต่การวาง branding นะครับ planning ลงมาจนถึงวิธีการจนถึงการสื่อสาร ในขณะที่เอเจนซี่เล็กไม่ได้แปลว่าเขาไม่เข้าใจตรงนั้น แต่ว่าด้วยความที่จำนวน specialist เขามีน้อยมากกว่าที่จะครบถ้วนครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าไม่โง่แล้วนะ
ในช่วงแรกนี้เราขอพาคุณมารู้จักกับ boutique agency ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ของวงการโฆษณาที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน แน่นอนว่าณตอนนี้ยังไม่ใช่คู่แข่งกับบริษัทโฆษณาข้ามชาติใหญ่ๆ แต่การที่เอเจนซี่ระดับบิ๊กเบิ้มหันมาให้ความสนใจและปรับตัวเองเพื่อรับมือกับองค์กรเล็กๆ อย่างนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นกรณีศึกษาที่เราไม่ควรมองข้าม ซึ่งนายกสมาคมโฆษณาจะมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนั้น ไปฟังกันเลยครับ
เอเจนซี่ในประเทศไทยนะคะ ถ้าดูใน ลูกสมาชิกของสมาคมโฆษณานะคะ ในฐานะที่ฉันเป็นนายกสมาคมโฆษณาเนี่ยก็จะมีประมาณ 96 รายเกือบ 100 รายนะคะ ซึ่งมีทั้งเอเจนซี่โฆษณา มีทั้งลูกค้า มีทั้ง media นะคะ แต่ถ้าจะนับเอเจนซี่โดยเฉพาะเนี่ยจะมีประมาณ 43 เอเจนซี่แล้วก็ประมาณ 1 ใน 3 ก็จะเป็นบริษัทโฆษณาไทยนะคะ แล้วก็อีก2ส่วน3ก็จะเป็นบริษัทโฆษณาที่เป็น multinational หรือว่าเอเจนซี่ข้ามชาติค่ะ
Boutique agency เป็นเหมือนกับ boutique hotel ไม่ต้องใหญ่มาก ต้องการเล็กแต่ต้องการคุณภาพ ต้องการความพิเศษบางอย่าง เราต้องการเป็นโรงแรมซึ่งแบบโดดเด่นในมุมต่างๆ ที่เอเจนซี่ใหญ่ไม่สามารถทำได้ มีความพิเศษเป็นทางด้านโดยเฉพาะเลย ไม่ได้เชี่ยวชาญทุกด้าน เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเท่านั้นเอง แล้วก็นำความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพื่อขยายในมุมมองอื่นๆ สร้าง solution ใหม่ๆให้กับลูกค้า สร้างวิธีการใหม่ๆให้กับลูกค้า อันนี้เรียก boutique agency
งานโฆษณาส่วนมากมักจะผูกขาดอยู่กับเอเจนซี่ขนาดใหญ่ นั่นก็เป็นเพราะว่ามีบริการที่ครบวงจร แต่การเกิดบริษัทโฆษณาด้วยฝีมือของคนไทย แน่นอนว่าขนาดของธุรกิจย่อมเทียบกันไม่ได้ แต่จุดแข็งของเอเจนซี่สายพันธุ์ไทย ก็คือการรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ตนเองถนัด ซึ่งก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการโฆษณาที่ตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบไปทั่วโลกแล้ว
ปี 2554 ที่มีน้ำท่วมนะคะ การเติบโตของอุตสาหกรรมโฆษณานี่ก็เติบโตแค่ 3.6% พอหลังจากนั้นมาเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นปีของปีที่แล้ว 2555 เนี่ยที่ถูกผลกระทบก็จะมีการคอยระวังอยู่ แต่ในที่สุดเนี่ยการใช้เงินในอุตสาหกรรมโฆษณานี่ก็โตถึง 10-12% ที่เป็นตัวเลขที่ปิดปีในปี 2555 นะคะ
ผมว่าเวลามีเอเจนซี่เล็กๆเนี่ยมันทำให้เอเจนซี่ใหญ่ต้องปรับตัว อย่างของผมเองเนี่ยมีอยู่ตอนแรกเริ่มต้นที่ 10 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ปีกับ 9 เดือนกลายเป็น 70 คนนะ หลายๆเอเจนซี่ที่เป็น big big บึ้มทั้งหลายก็เขาเรียกสั่นสะเทือนนิดนึงนะพนักงานของผมหลายคนก็ย้ายไปอยู่ big agency คือ big agency ก็พยายามจะ support ว่าเฮ้ยคุณเปิดแข่งได้ไหมคุณเปิดแบบเหมือนกับพยายามสร้าง unit ให้มันเล็กลง เพื่อเอามาชนกับเอเจนซี่ที่อยู่ข้างนอกที่มันเล็กๆเท่ากันนะครับปรากฏว่าทำไม่ได้ ผมก็คุยกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำไม่ได้ ปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่สามารถสู้กับ boutique agency ได้พวกนี้เขาจะเรียกบูติกเป็นแบบ small small แต่เป็น specialty นะเขาจะไม่สามารถสู้ได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มค่าในการทำถ้าไม่ใช่ specialty จริงอ่ะจะเกิดยากต้อง specialty จริงๆ ต้องมีแบบ unique selling point uniqueness นะไม่งั้นอยู่ไม่ได้
การจะอยู่รอดในวงการโฆษณา นอกจากจะสั่งให้สมองคิดงานอยู่ตลอดเวลาแล้ว การต่อสู้ขับเคี่ยวกับเอเจนซี่ขนาดใหญ่ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย ยักษ์เล็กก็ต้องมุ่งมั่นทำทุกวิถีทางเพื่อจะอยู่รอด ส่วนยักษ์ใหญ่ก็ต้องปรับตัว เตรียมการรับมือกับสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ไอเดียอาจจะไม่ใช่สิ่งแรกอีกต่อไป แต่การทำให้ลูกค้าถูกใจที่สุด กลับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในยุคนี้
เอเจนซี่เล็กมากกว่าที่เขาก็ต้องมีจุดยืนของเขา ซึ่งถามว่าแล้วไอเดียเวลาคุณมีbudget เล็กๆเนี่ยถ่ายในสตูดิโอก็ได้ แต่ถ้าไอเดียคุณดีจริงๆอ่ะแล้วเป็น big idea จริงๆอ่ะแล้วก็เป็นงานเล็กๆเนี่ยแล้วคนเห็นปุ๊บมันจดจำได้เลยว่าอันนี้คุณพูดถึงแบรนด์นี้มันก็นั่นก็คือสเกลที่แตกต่างกัน แต่เอเจนซี่เล็กๆ อาจจะได้มีจุดยืนตรงที่ว่ามาแล้วก็ทำเรื่องเดียวจบ ไม่ต้องไปดูแลแบรนด์ให้เขาลูกค้า marketing ดูเอง เขามาถึงอยากได้หนังแค่นี้ใช่ไหมทำอยากได้ออนไลน์อันนี้ใช่ไหมทำทำทำแบบรับเงินเข้ามาในเอเจนซี่เล็กอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ ทางใครทางมัน
เอเจนซี่เล็กๆที่จะต่อกรกับเอเจนซี่ใหญ่ๆให้ได้เนี่ยผมว่าจุดที่สำคัญที่สุดคือไอเดียนะครับราคาผมว่ามันไม่ได้ถาวรขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่าไอเดียแล้วก็ความเป็น uniqueness ของคุณนะฮะแล้วก็ความเป็นบูติกเพราะว่ามันเป็นเราเรียกกันว่าถ้าคุณเล็กคุณจะต้องเป็น specialty แต่ถ้าคุณเล็กแล้วคุณเป็น broad ไม่ได้ถ้าคุณเป็น broad คุณเป็นทุกอย่างคุณเป็นเล็กคุณพังคุณแพ้
เอเจนซี่ระดับโลกอาจจะเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรม แต่การที่มีเอเจนซี่สายพันธุ์ไทยเกิดขึ้นมากๆ ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ผู้นำในวงการโฆษณาตื่นตัว และเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ศิลปะแขนงนี้ไม่หยุดนิ่ง ซึ่งภาพรวมก็คือการพัฒนายกระดับวงการโฆษณาไทย ก้าวไกลจนต่างชาติต้องยกนิ้ว และสดุดีในความสามารถอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง